จะไปเที่ยวที่เขาใหญ่ แล้วดูแดดโคตรร้อน สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับรายการ <laughs> มะเดี่ยว มะใจ ชาแนล แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่เขาใหญ่ แต่แดดร้อนมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เขาใหญ่มีอะไรน่าเที่ยวกันบ้างนะครับ แต่ว่าก็แต่งตัวแบบมิดชิดตอนนี้ก็ต้องเติมน้ำมันอยู่ โอเค เราไปเจอกันที่เขาใหญ่นะครับ เราดูแดดโคตรร้อน เขาใหญ่ไปกี่โลเนี่ย
ประมาณสี่สิบอะ
สี่สิบกว่าโล
เออ
โอเค นู่นน่ะ จุดหมาย โอเครถอย่างเยอะ ทำทางเหรอ
ภาษี
ทาสี ปวดตูดชิบหาย ไฟแดง โอเค ไฟเขียวละ ไป
ไม่ทำให้มันตกใจมันก็ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> กลัวช้าง
เนี่ยถึงแล้วปาริโอ
เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วหรือว่าจะถึงแล้ว
ถึงแล้วเนี่ยเนี่ยปาริโอเนี่ย
โอเค
แต่มันบอกว่า ร้านสไตล์เกาหลีร้านปิ้งย่างเกาหลีอ่ะ
ไลเต้อยู่ไหน
มันบอกว่าร้านปิ้งย่างเกาหลี
ก็คือตะเลิดกำลังไปหาไลเต้ก่อน ตอนนี้ก็ตะเลิด
โอ้ไม่ได้บอก
โอเค ถึงละ
ถ้าไม่ได้บอกแต่แรกว่าจะมารับไม่งั้นจะไม่ต้องขี่มา
<laughs> ถึงละ
กูบอกไปแล้ว
ถ้าตั้งแต่เช้าน่ะถ้าบอกถ้าบอกแต่เช้า
โอเค
จะได้มาแต่เช้า
จะไปไหน ก็คือยังไม่ตกลงกันใช่ไหมว่าจะไปไหน ก็คือยังไม่รู้
น่าจะพาไปเหนื่อยขึ้นเขา
เท่าไหร่กัน
เดินขึ้นเลย
ก็คือมาแต่มาแต่เที่ยง ก็คือมาถึงนี่ ไปสามครึ่ง
มั่วนัดไม่คือ
ตื่นเที่ยง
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 มาเที่ยงวันกลับเที่ยงคืน
โอ้ย ก็คือยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะ แต่ว่าหาหาสถานที่ที่ถ่ายรูปแบบสวยๆ เพราะว่าจะไปลง หาสถานที่ที่ที่สวยเลย
เดี๋ยวก่อน
ที่นี่ก็สวยนะ แต่ว่าไม่ได้ feel ต้นไม้ไง ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็คือ feel ต้นไม้เห็นปะ
เฮ้ยมัน เออเดี๋ยวขึ้นเขาอ่ะไม่เดี๋ยวขึ้นไหว
ไม่ตอนนี้คือเราอะจะไปไหนกันก่อน ยังไม่รู้ที่เลย ว่าจะไปไหน ฮะ เต้ยังไม่รู้ที่เลยว่าจะไปไหน
ไปขึ้นเขาก่อน
ที่ถ่ายรูปสวยๆนะ
มันอาจจะ
ส่วนคน
คือสร้างมันกูอยากทำอะไร
ส่วนมากคนการนักการเมืองหรือเปล่าทำไว้ฟอกเงิน
อืมโอเค
โอเค เราถึงคาเฟ่ภิรมย์แล้ว
เอ่อคาเฟ่มัน อ๋อขอบคุณครับ ขอจอดด้านบนนี้
โอเค เป็นคาเฟ่ที่มาไกลที่สุดเนาะ เพราะปกติก็คืออยู่แถวบ้านใช่ไหม ห้าโลสิบโลอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ก็คือ
เฮ้ยคุณยังเยอะอยู่
สี่สิบโล
จอดไหนดีวะ
ห้าสิบโลนี่หว่า ห้าสิบกว่าโล เรามาดูคาเฟ่ที่นี่กัน เดี๋ยวก็ไม่เคยมา เต้ก็ไม่เคยมา นิงก็ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
คาเฟ่นี้เป็น อุ๊ย
เรา
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงเนี่ย สี่โมงสิบห้านะครับทุกคน คือแดดกำลังอ่อนๆกำลังสวยเลยเนาะ เราเดี๋ยวเราจะพาไป
แต่งหน้าไง
ชมดูนะครับว่า อุ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหม ตอนนี้หน้ามันมาก ว่าจะไปตบแป้งกันค่อยๆแล้วค่อยเข้าไปเนาะ
ไปสั่งของก่อน
ไปหาสั่งของก่อนเพราะว่าเขาจะปิดรับออเดอร์ตอนไหนนะ สี่โมงครึ่งเหรอ
Yes
จะบอกว่าคาเฟ่ที่นี่คือสถานที่ใหญ่มากทุกคน เห็นไหม ไม่รอไอเต้เลยเหรอ
เดินมา
เนี่ยโอเค เดี๋ยวไปสั่งของกันนะครับ เพราะว่าเขาปิดรับออเดอร์ตอนสี่โมงครึ่งเนาะ โอเค โอเค เราจะเข้าไปที่คาเฟ่กันนะครับ เห็นไหมตรงนั้น เห็นไหมเนี่ยสีน้ำตาลสีน้ำตาล ไปกันครับทุกคน
มาคาเฟ่ต้องแต่งตัวพวกสไตล์มินิมอล ใส่เสื้อแบบ
อ๋อเฮ้ยมันอยู่ในเครือพีพีวัลเล่นะเนี่ย อยู่ในเครือไอ้ไอ้นั่นแหละ ไอ้วายที่ชี้ให้ดูอ่ะ ไม่ใช่ มีอาหารด้วยจ้ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์สั่งของนะครับ หรือว่า เอ่อ สั่งเครื่องดื่มหรือว่าอาหารต่างๆนะครับทุกคน โอเคครับ ระหว่าง <chuckles> ระหว่างรอออเดอร์ก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆคาเฟ่ก่อนนะครับทุกคน คือมันกว้างมากแล้วเราก็ อ่ะ พอหันมาทางนี้อ่ะมีที่นั่งอีกแล้ว พอหันมาทางนี้มีของขายอีกแล้ว
จะไปนั่ง
เดี๋ยวระหว่างรอเราก็มานั่งรอตรงนี้กันนะครับ คนส่วนมากมาก็จะมาถ่ายพวกวิวกันดูดิ เห็นไหม อืม
สถานี
ดูนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนคือว่ามันมันเก๋มาก คือเราอะมารอระหว่างรออเดอร์มันจะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้
อ่า
ตัวเรียกอะ
ตัวสั่นตูด
สัญญาณ
<laughs> สัญญาณถ้าสมมติว่า
ไปนั่ง
สมมติว่าออเดอร์เราได้แล้วใช่ไหม มันก็จะมีตัวเนี้ยแจ้งเตือนมาว่าเออออเดอร์เราได้แล้วเราจะไปรับออเดอร์ มันเก๋นะ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เก๋กว่าคาเฟ่อื่นๆเลย คือ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปหลังจากได้ออเดอร์นะครับเดี๋ยวรอออเดอร์ก่อน เพราะตอนนี้มาคือเมื่อย ตบแป้งเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ตบแป้งเสร็จยัง ขอตบแป้งก่อน โอเค เมื่อเมื่อเราสั่งเครื่องดื่มแล้วใช่ไหม เขาก็จะให้ตัวส่งสัญญาณตัวนี้มาให้เรานะครับ หมายถึงว่า เออ ถ้าสมมุติว่าออเดอร์ของเราได้แล้ว สัญญาณแจ้งเตือนก็จะมาขึ้นที่นี่นะครับ แล้วก็ให้ไปรับของที่จุดบริการนะครับ โอเคทุกคน สัญญาณมาละ เราต้องไปรับของกันแล้วนะครับ โอเค สัญญาณแจ้งเตือนแล้ว เราก็จะไปรับของกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันกดได้หรือเปล่า กดปิดได้ไหม โอเค เราได้แล้วนะครับเห็นไหมนี่ที่เราสั่งไว้นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ของแล้ว เราก็จะกลับไปที่เดิมกันนะครับทุกคน วันนี้มารออยู่นู่น โอเคครับทุกคน องุ่นปั่นร้านนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แก้วก็ขนาดเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าไซส์ใหญ่
สิบหกสิบหกออน
สิบหกหรอ
อืมสิบหกออน
ใหญ่อยู่นะ ส่วนเป็น เอ่อ อันนี้เป็นชาเขียววิปครีมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็น
สมราคาที่
ช็อกโกแลตวิปนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ เป็นไงบ้างรสชาติ
เหมือนนะ
เหมือน
เหมือนอะไร เหมือนอะไร ฮะ
น้ำองุ่น
อืม รสชาติเป็นยังไง โอเคไหม
อร่อย
ต่อไปชาเขียว
ก็จะเหนียวอยู่
ว่าไง
ชาเขียวแล้วมันกินแต่วิปครีม
อืมวิปครีมเด็ด
<laughs> แล้วชาเขียวรสชาติเป็นไงบ้าง
ขอชิมกันนะ
โอเคปะ
หอมหอมชามาก
โอเค
ใครที่ชอบแบบ ชาเขียวแบบ หอมขมๆเป็นมัทฉะนะที่นี่เด็ด
อี
เด็ดมาก
โอเค ส่วนเราก็คือไม่มีโกโก้เนาะเราก็เลยสั่งเป็นช็อกโกแลต ละลายในปากอยู่นะ กินไปละลายในปากหรือว่ามันละลายอยู่แล้ววะกว่ากว่าจะกว่าจะกว่าจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยจนตอนมันละลาย ดี โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มภารกิจถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันก่อนเพราะว่า <laughs> อัดคลิปมานานละอยากได้รูปลง นี่คือเขาจะเก็บแก้วน้ำอะไรมวย รู้ไหมเราต้องรีบไปเอาแก้วน้ำของเรากันแล้ว ก่อนที่เขาจะเก็บก่อน
ไปเก็บของ
ก็คือถ่ายรูปถ่ายรูปจนลืมเวลาไงโอเคปะโอเคเดี๋ยวเขาจะเก็บแก้วน้ำเราก่อนไปเราต้องไปย้ายที่ ถ่ายรูปกันแล้วบ้าง เดี๋ยวจะพาเดินดู นะครับว่าจะมีที่ไหนสวยๆอีกเอาไว้ถ่ายรูปเนาะ แก้วน้ำยังอยู่ยังไม่ถูกเก็บ ดูดิ แม่บ้านเขาเริ่มเก็บแล้วนะเห็นไหม กลัวไงกลัวมาเก็บแก้วน้ำว่าไง
เนี่ยไม่เดี๋ยวเนี่ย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 ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวลองยืนแล้วแบบคือไม่เดี๋ยวยืน
ตั้งไหน
นี่ไง
เฮ้ยดูดิมีมุมถ่ายรูปเยอะนะดูดิ
เนี่ย ยืนตรงเนี้ย แล้วฉันจะถ่ายรูปให้
เออ เอ้ยสวยนะ ต้องถ่ายรูปแล้วปะ
อืม จะดูอันเนี้ย
โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งถ่ายรูปอีกแล้ว <laughs> ถ่ายรูปเก่งมากเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรห้องน้ำเหรอ
อืม
อืม
เฮ้ยมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นเขาโผล่มาเมื่อกี้นี้ก็เลย
ถ่ายรูปไหม
ก็เลยคิดว่าเป็นห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำจริงๆเนาะ
มาถ่ายให้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเค ทุกคนเราจะมา ดูห้องน้ำที่นี่นะครับว่าเป็นไงบ้าง แต่เขาไม่ให้ถ่ายนะครับทุกคนห้ามถ่าย โอเค ห้องน้ำสะอาดแล้วก็สวยตกแต่งเป็นลายหินอ่อนนะครับทุกคนโอเคเลย ระหว่างนี้เต้กับนางนึงก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับทุกคน เราดูรูปมันได้เลยในเฟซเนี่ย โอเคครับที่นี่ก็คือคาเฟ่ภิรมย์คาเฟ่นะครับอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับวันเปิดให้บริการนะครับเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็สามารถถ่ายรูปได้แต่ว่าทางร้านเขาก็จะปิดเรียบร้อยแล้วเหมือนตอนนี้เพราะตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว <laughs> ทางร้านก็เริ่มทยอยปิดแต่เราก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับเรื่อยๆจนถึงหกโมงเย็นเลยครับ สำหรับใครที่ชอบคาเฟ่แบบสไตล์หรูๆสวยๆแบบพักผ่อนแบบเออต้องมาที่ภิรมย์คาเฟ่เลยนะครับลองเข้ามาได้เพราะว่ามันก็อยู่ที่อำเภอปากช่องเนาะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดหัวใจ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แบตหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่อยกลับบ้าน <chuckles>